สวัสดีคุณผู้ชมนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่สอนใช้คอมพิวเตอร์ Channel นะครับแหล่งเรียนรู้ทางด้านไอทีครับคลิปวันนี้นะครับผมจะมาบอกวิธีแก้ปัญหานะครับ ที่ว่านะครับเชื่อมลำโพงบลูทูธไปแล้วนะครับ แล้วเชื่อมต่อกับคอมไปแล้ว แต่ก็ยังไม่มีเสียงออกจากลำโพงบลูทูธนะครับ เนี่ยครับเดี๋ยวผมให้ดูเนี่ย คือผมได้เชื่อมไปแล้วนะครับ เนี่ยครับมาที่บลูทูธ เนี่ยครับ คือตรง Audio เนี่ยครับเชื่อมเรียบร้อยแล้วนะครับ เขาเขียนว่า Connect นะครับ แล้วคราวนี้ พอเราไปเปิดที่ เพลงหรือไปที่ YouTube นะครับ คราวนี้วิธีแก้นะครับ ให้คุณผู้ชมมาที่ รูปลำโพงตรงนี้ครับ คลิกขวาแล้วก็มาที่ Sound ครับ ให้มาที่ Playback นะครับ คุณผู้ชมจะเห็นนะครับ ว่าเขาจะมี speaker speaker คือลำโพงของเครื่องคอมของเรานั่นเองนะครับ คราวนี้ ให้คุณผู้ชมมาดูด้านล่างครับ ตรงนี้ครับ อันนี้ก็คือของบลูทูธนะครับ ของลำโพงบลูทูธที่เชื่อมอยู่ ผมแนะนำให้คุณผู้ชมมาคลิกขวาตรงนี้ครับ นี่ครับ คลิกขวานะครับ แล้วก็มาที่ set as default device ครับ ตั้งค่าเป็นค่าเริ่มต้นนะครับ แล้วก็กดโอเคครับ คราวนี้นะครับก็ให้คุณผู้ชมนะครับ ลองไปเปิด นะครับผมไปเปิด เสียงจากคอมนะครับ เช่น YouTube ที่เราจะดูแล้วก็ หรือฟังเพลงในเครื่องนะครับ ลองเปิดดูครับว่าลำโพง นะครับ มีเสียงดังออกมาไหมนะครับลำโพงบลูทูธแค่นี้นะครับ เราก็สามารถแก้ปัญหาที่ว่า ลำโพงบลูทูธนะครับ เชื่อมแล้วแต่ไม่มีเสียงออกมานะครับ อันนี้ก็ลองนำไปประยุกต์ใช้กันดูได้นะครับ เพราะว่าผมได้ลองแล้วนะครับ แล้วแก้ปัญหาตรงนี้ได้ เพราะว่าบางเครื่องนะครับโน้ตบุ๊กหรือคอมพิวเตอร์ PC บางเครื่องอาจจะไม่ได้ ตั้งค่า default อัตโนมัติเอาไว้ แล้วคราวนี้เราต้องมา ตั้งค่า default ตรงนี้ครับ บางเครื่องอาจจะมาอัตโนมัติ แต่บางเครื่องอาจจะอยู่ที่ speaker หรือลำโพงที่ใช้ปัจจุบันอยู่นะครับ ให้เรามาคลิกขวาตรงนี้ แล้วก็ set as default device นะครับ กดโอเค เพียงแค่นี้นะครับลำโพงเราก็สามารถมีเสียงออกมาได้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับลำโพงบลูทูธหูฟังบลูทูธนะครับใช้ได้เหมือนกัน ลองนำไปประยุกต์ใช้ได้กันเลยนะครับ ก็ถ้าคุณผู้ชมท่านไหนนะครับ ลองทำแล้วได้ผลหรือไม่ได้ผลก็คอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับ ผมจะได้ทราบเนาะแต่ถ้าได้ผลก็บอกด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่ได้ผลก็คอมเมนต์บอกได้เลยนะครับ ผมจะได้หาวิธีมาเพิ่มเติมหรือสอบถามช่วยแก้ปัญหานะครับผม โอเคครับ คลิปวันนี้ก็ประมาณนี้ครับ ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะ จะได้ไม่พลาดสาระดีๆแบบนี้นะครับ ส่วนคลิปหน้านะครับ สอนใช้คอมพิวเตอร์ Channel แหล่งเรียนรู้ทางด้านไอทีจะมาสอนอะไร ก็รอติดตามชมมาได้ ส่วนคลิปวันนี้ สวัสดีครับ